สวัสดีค่ะ วันตอนเช้าวันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ หลังจากฝนตกมาช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ตก อาทิตย์นี้ตกมาสองวันแล้ว อาทิตย์ก่อนนู้นก็ตกสามวัน ต้นไม้ก็เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลย อันนี้เราเอาหัวมาวางไว้ นี่หลังจากที่เขายุบเราก็เอาหัวมาวางไว้ ขุดเอาหัวมาวางวาง ตอนนี้เขาโผล่มา งอกมาเต็มเลยค่ะ กี่ต้นเนี่ย น่าจะมีสาม น่าจะมีสามหัวนะคะ สวยมาก โดนฝน แข่งกันเฉิดฉายเลยค่ะ นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นนางไหม นางไหม อันกำลังขึ้นน่าจะเป็น เอ่อ ไม่แน่ใจ ตอนนี้หลังจากบอนสียุบไปแล้วก็จำไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนมาก ก็ยังพอจำได้แต่บางส่วนจำไม่ได้เลยว่าชื่ออะไรบ้าง อาศัยต้องค้นคว้าใหม่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้สวย อโกนิมาก็สวย เห็นไหมคะ ต้นไม้มีชีวิตชีวาหลังจากฝนตกลงมา นี่ใบไม้ซึ่งผ่านการกินของแมลง แมลงที่สวน WalaiLove รักพันไม้ เยอะมากๆเลยค่ะ แมลงกินใบไม้ โกรนทั้งต้น ต้นหูกวาง ต้นหูกวาง โดนกินโกรนหมดเลยค่ะ กำลังแตกยอดแต่ก็แมลงรุม สวยไม่ได้เลยค่ะ แมลงเยอะมากๆ ตอนนี้แมลงก็หลังจากกินหูกวางเสร็จก็มากินอโกนิมา มากินแก้วกาญจนาของเรา เอ่อ เห็นไหม อืม ดื้อมากเลยแมลง เราปลูกต้นไม้เราไม่ใช้สารเคมีก็แบบนี้นะคะ ต้องทำใจ โดนแมลงกินบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยปล่อยไปค่ะ โอ้ย แต่ก็สวย ธรรมชาติทำให้เรามีความสุข ยามเช้าแบบนี้ไปทั้งวันเลยค่ะ ถ้าตื่นมาเห็นต้นไม้ของเราสวยๆแบบนี้ อันนี้ อันนี้บอน บอนกระดาษด่างหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ ด่างใหญ่แต่ก้านยันใบเลย <coughs> สวยมาก <coughs> อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ขาว ยุบหัว ยุบใบ ทิ้งใบไปก็กำลังขึ้น สาเหตุปกติเราไม่เคย เราปลูกมาก็หลายปีแล้วนะคะ ไม่เคยปล่อยให้เขายุบ เสน่ห์จันทร์ขาวจะสวยอยู่ตลอด แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เราไม่อยู่บ้าน แล้วเป็นช่วงเดือนเมษา อากาศร้อนมากๆ รดน้ำก็ไม่อยู่นะคะ ต้นไม้บอนสีต่างๆก็ล้มหายตายจากไปก็เยอะ ที่รอดพ้นขึ้นมาก็กำลังงามแบบนี้แหละค่ะ นี่ช่วงนี้อากาศดีหน่อย ปีนี้ต้นว่านสิบแสน เนี่ยหรือเศรษฐีเงินล้านของเรา ออกดอกไปสอง สองช่อแล้วนะคะ แต่เป็นดอกที่เราไม่ได้ถ่ายทำคลิปไว้ เพราะว่าช่วงนั้นอากาศร้อนมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยค่ะ ติดธุระ อย่างนี้เลย โอ้กำลังสวย โกนิมาสวยมาก สวยมาก สวยมาก สวยมากแม่ อันไม่สวยก็มี นี่โดนแมลงกิน โอ้ กลุ้มใจกับแมลงจริงๆค่ะ ถ้าไม่ใช้สารเคมีเอาไม่อยู่จริงๆนะคะ เพราะว่าแมลงมันมีหลากหลายสายพันธุ์หลัก บางพันธุ์เราก็ใช้ อ่า สมุนไพร หรืออะไรต่างๆได้ ที่หาง่ายๆในครัวเรือนอย่างเช่น อ่า น้ำยาล้างจานผสมยาเส้น ผสม อ่า ขี้เถ้าบ้าง เออ ผงซักฟอกบ้าง เอามาฉีดพ่น เขาก็หนีบ้างนะคะ บางสัตว์บางชนิด ศัตรูพืชบางชนิดมันก็ทนไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ แต่บางชนิดหัวแข็งมากเนี่ย อย่างที่สวนเราโดนบุกเนี่ย ไอ้ตัวนี้หัวแข็งมาก เอาอะไรก็ไม่อยู่นอกจากสารเคมีเท่านั้น แต่เราไม่ใช้นะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเด็ดทิ้งไป ยอมทำใจค่ะ ตอนนี้ก็สวยแล้ว หลังจากขี้เหร่มานานเราไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่าไม่สวยเลย ต้นไม้ที่สวนเราไม่สวยเลย ไม่งามเลย แต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ เขียวชอุ่มพุ่มพลึกสวยงามมากเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบอนสีในรังให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ดูที่อยู่นอก อยู่นอกๆพื้นที่ของเรานะคะ ไม่ได้อยู่ในรัง อันนี้ก็สวยแบบนี้ค่ะ ตามสภาพนะคะ หลังจากที่ โดนฝนมาก็ฟื้นฟูมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ยังสวยอยู่นะคะ ไม้ประดับ ในสวนของเราไม้มงคลของเรายังงามอยู่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม และรับฟังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ